สวัสดีครับ มาพ้อครับ ช่องมือบอลเซอร์วิสช่างซ่อมไทบ้านนะครับ วันนี้สิพามา ต่อพ่วงมามามาใส่พ่วงนะครับมาติดตั้งพ่วงนะครับ ตัวนี้เป็นดีมนะครับดีมซูเปอร์คับมาติดพ่วง อยู่ร้านนะครับ สิมาบอกวิธีการติดพ่วงนี่คือหลักการของผมที่ผมใช้งานอยู่ที่ผมติดอยู่ทุกมือนะครับ ผมก็จะปล่อย ปล่อยลม รถมอไซค์ออกก่อนนะครับทั้งสองล้อหน้าหลังนะครับ เวลาเขาตั้งก็ตั้งให้มันทอกันก่อนนะครับ ตั้งให้มัน ให้มันได้ขนาดกันทั้งสองฝั่งนะครับ แต่คือเป็นอย่างที่หนึ่งปล่อยลมออก เพราะว่า เวลาเขา เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเขาเติมลมฝั่งรถขึ้นรถฝั่งรถที่สูงกว่าฝั่งทางพ่วง มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็สิเอียงลงสินะครับก็สิเอียงลงสิ วันนี้พอเวลาเขาขึ้นไปขี่น้ำหนักเขาก็เขาก็ลงฝั่งรถตัวรถหลาย มันก็จะเฮ็ดให้ ตัวพ่วงกับตัวรถมันซ้ำกันพอดีนะครับ นี่คือวิธีที่ผมปล่อยลมออกแล้วก็มาเฮ็ดให้เขาตั้งรถง่ายๆพร้อม อันนี้ วิธีการติดตั้งผมก็สิมาล็อกตัวหน้า นะครับ ตัวหน้าก็สิเป็นเจาะ แล้วก็ล็อกมันเป็นน็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ใส่ แล้วก็สิมีขาค้ำตัวนี้ หันบ่ค้ำใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ตัวเดียวมันสิหักนะครับ ตัวนี้มันสิพาหักนะครับ บัดนี้ตัวหลัง ตัวหลังก็ใส่ตัวกลางใส่สองนะครับ ใส่สองก็ใส่เข้าหูครับ หูขาพักขาตั้งนะครับ ก็สิใส่ตัวนี้สองข้างหลังก็ต้องใส่สองกันนะครับก็ใส่ตรงมานี่ แล้วก็ ขาลงมาล่างอีกทุกตัวยึดสองตัวหมดนะครับเพื่อว่าการมันฉีกนะครับ เวลาเราใส่งานไป ตัวล็อกใต้เบาะก็จะเป็นตัวล็อกตัวนี้นะครับ ตัวหลัง บริจอกาบนะครับ ตัวนี้ แต่บางรุ่นอาจจะตัวเดี๋ยวจอกาบบางรุ่นก็จะใส่ตัวกันตกนะครับ แต่ ตัวนี้เขายึดตรงนี้ได้นะครับ ก็ใส่ซื้อนี้ไปเลย อันนี้ตัวตัวพ่วงนี่สิมีตัวค้ำตัวนี้ตัวนึงนะครับ บางคันที่เห็นมาแก้ไอ้นี่คือบ่ใส่ตัวนี้มานะครับ มันเห็นในโค้งตัวนี้ฝั่งนี้ฉีกนะครับ โค้งฝั่งนี้สิแบะออกนะครับ เพราะว่ามันต้องมีตัวล็อก ล็อกล็อกฐานนี่กับฐานนี่ใส่กันนะครับ มันก็สิอ้าออกนะครับ เวลาเขาขี่ไปมันก็สิอ้าออก ตัวนี้ตัวล็อกหูนี่ก็สิแตกนะครับ แล้วก็สิลามไปหาตัวขายึดต่อไปข้างหน้าอีก นี่คือ พ่วงที่มันบ่เฮ็ดตัวยึดตัวนี้มานะครับบ่ใส่ตัวนี้มา บ่ใส่ฝาท้ายก็ได้ แต่ว่าขอให้ใส่ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ตัวล็อกเทิงเนี่ยครับ บ่ซั่นมันสิอ้าออก บัดนี้มาเบิ่งที่ล้อล้อฝั่งนี้เขาก็ตั้งให้มันขนานนะครับ ขนานกับพื้นให้มันตั้งขนานกับพื้น แล้วก็ขนานกับตัวรถนะครับ มันก็จังสิบ่เอียงเวลาเขาขี่ บัดนี้สิมาจับระดับน้ำให้เบิ่งนะครับ ว่า ผมเอาซ้ำใด คือตัวมอไซค์นี่ก็ตั้งให้มันเที่ยงเลยนะครับ เนี่ย ตัวมอไซค์ก็สิ ประมาณนี้นะครับ ก็ก็เกือบเที่ยงนะครับ นี่ครับระดับน้ำจับใส่ซื้อเบาะนะครับซื้อนี่มันก็สิเที่ยงพอดี บางครั้งก็สิถังอยู่ทั้งเทิงก็สิใส่ซื้อถังเทิงนะครับ เพราะว่าถังน้ำมันส่วนมากมันสิเที่ยงนะครับ มันสิตรง เนี่ย แต่ว่าตอนนี้มันก็สิบ่เอียงหน่อยนึงเพราะมันตั้งทั้งเดียวนะครับ ต้องยกฝั่งพ่วงขึ้นนิดนึง อันนี้ ตัว ตัวพ่วงนี่ครับ ตัวพ่วงนี่สิให้หน้ามันลอยขึ้นนะครับนี่ครับ อารมณ์แบบว่า สิบ่ให้มันขนานกับพื้นนะครับสิให้หน้ามันสูงกว่านะครับ สิบ่เฮ็ดขนาดสิบ่เฮ็ดหน้าเสมอครับ สิบ่เฮ็ดให้หน้าขนานพื้นต้องเฮ็ดให้หน้าสูงกว่านะครับให้มันแหงนขึ้นนะครับ ด้านหน้านะครับ ให้มันแหงนขึ้นหน่อยนึง นี่ เบิ่งจากระดับน้ำก็สิเป็นจังซี่นะครับ นี่ครับ นี่ ต้องให้ยกเขายกดากขึ้นตั้งสิพอดีมา เขาปล่อยดากลงแต่ตอนนี้เสมือนว่าหน้ามันสูง มันจังเวลาเขาขี่ มันจังสิบ่เฮ็ดให้หน้า drop ลงนะครับมันสิบ่กดโช้คมันสิบ่กดโช้คหน้าเกินไปนะครับ เพื่อต้องยกให้หน้ามันลอยไว้นะครับเวลาใส่เวลาติดพ่วง นะครับมันก็สิมีประมาณเท่านี้ กะพวกโช้คพวกหยังก็ตั้งศูนย์เวลาก็ตั้งเอียงสิแหละครับ พยายามจะไปหาตั้งตรงเพราะว่าโช้คส่วนมากก็คือมันต้องตั้งเอียงสินะครับ อันนี้ก็เฮ็ดหูล็อกไว้เพื่อใส่ใส่สองโช้คนะครับเพื่อลูกค้ามาขอเพิ่ม มันก็ต้องสีใส่หูเทิงหูเดียว จังซี่นะครับ แล้วก็ตัวหน้าก็เป็นยึดบูทธรรมดาเครื่องทั่วไปเขาเฮ็ดกันนะครับ ตัวนี้ก็ มีคร่าวๆประมาณนี้ผมติดทุกมือคือติดประจำคือติดแบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งพวกนี้สิ ต่อไปก็เป็นงานเชื่อมเต็มว่าตอนนี้ผมเชื่อมไปแล้วแต่บ่ทันได้แล้วนะครับ เป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู นะครับก็สิแกะมาเชื่อมลูกค้า แล้วก็สิพ่นสีทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวพ่นสีเสร็จตอนสีเบิ่งตอนเสร็จเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่ผมแกะออกจากรถนะครับ แกะแล้วก็สิมาพ่นสีนะครับ เป็นสีนี่ สีน้ำเงินนะครับ เตรียมทาพ่นนะครับ เดี๋ยวพ่นสีแล้วสิมาติดไฟนะครับ ติดไฟให้ลูกค้านำนะครับ ตอนนี้ก็ พ่นสี ใกล้แล้วนะครับเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ แล้วระหว่างผมสิรอให้รอให้สีมันแห้งนะครับ ผมมาเฮ็ดบังโคลน นะครับเอายางเอายางนอกเก่านะครับที่มันใส่ไปได้แล้วมันบางแล้วนะครับ เอามาตัดนะครับ ตัดนี่ออก ตัดออกประมาณคืบหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าตัดแล้วเอามาโค้งเลยมัน มันสิภาพกลางนะครับเอาออกประมาณคืบหนึ่งนะครับ ยางแนะนำให้มันเป็นยางประมาณพวกยางเบอร์แปดสิบเก้าสิบนะครับ แปดสิบเก้าสิบนะครับหรือเบอร์สามร้อยเนี่ยครับมันสิ มันสิกันน้ำไปดีดีน้ำไปดีมันมันสิไงครับถ้าเป็นพวกสองห้าศูนย์สองห้ามันน้อยนะครับ ครับ ความกว้างมันนี่เวลาเขาอ้าวเขาเขาปีนทางแล้วมันสิมันสิน้อยหน่อยนะครับ เออมันสิกว้างครับมันสิกว้างดี อันนี้ก็ ทาสีแห้งนะครับก็ถึงมาใส่ไฟท้ายนะครับ โช้คเป็นโช้คไม้ยางเป็นยางนอกยางในไม้นะครับสวิงอาร์มเป็น เหล็กหนาสองมิลนะครับเหล็กกองนิ้วคูณสองนะครับ ปืนเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นพ่วง พ่วงขางนะครับ ความกว้าง กว้างใส่งานประมาณหกสิบนะครับยาวเมตรสิบนะครับตัวนี้ ที่ร้านเฮ็ดกับประมาณนี้นะครับราคาสามพันนะครับ สามพันคือผมติดตั้งให้เลยนะครับ ลูกค้าถือแค่เงินก็เอารถมาจอดซื่อๆนะครับ แล้วก็มาสั่งไว้ เพราะว่าอยู่นี่เฮ็ดแค่ผู้เดียวนะครับ มันเฮ็ดงานบ่ทันนะครับ ตัวนี้เป็นพวกน็อตพวกบูทนะครับบูทเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วสิมาให้เบิ่งอีกทีนึงครับ นี่ก็ผมมาต่อไฟท้ายนะครับ ต่อไฟท้ายตัวรถมอเตอร์ไซค์ไปหาซาเล้งนะครับ มันก็ทีนี้ ฮอนด้าก็จะเป็นสายสีเหลือง ครับ สีเหลืองสีส้มคือไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวข้างขวานะครับเออข้างข้างซ้ายนะครับ เขาก็ต่อไฟเลี้ยวนะครับนี่ครับ มันก็สิมาต่อจังซี่ เพราะว่าถ้าบ่ใส่ไฟท้ายนี่มันก็มีอันตรายนะครับ ยามกลางคืนเราขี่จังซี่มันก็บ่มีไฟเห็นบ่บ่มีไฟส่องส่องส่องสว่าง ตัวนี้ผมก็ต่อให้ไปพร้อมเลย
ไปวันมา
ในราคา สามพันนะครับ
ไปวันมา
ราคายกเสร็จนะครับ พอกัน ตอนนี้ผมก็ต่อต่อไฟแล้วนะครับ ประกอบใส่รถเรียบร้อยนะครับ นะครับก็ทีนี้บางคนบางคนเป็น บางคนเป็นยางในเก่านะครับ มีไฟท้าย นะครับนี่คือราคาสามพันผมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเหล็กเก่าในงานเชื่อม ซี โอ ทู หมดนะครับ ใส่กุญแจ กับไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ ไฟเลี้ยวแล้วก็ ไฟท้ายติดนะครับ ท้ายไฟที่เป็นสีครับเป็น ท้ายไฟครับ โอเคครับ ส่งงาน